ทำเองนะไม่ใช่
เต่าเฉลียง
ตอนนี้เราเดินทาง
อันนี้มันไม่ใช่ดั้งเดิมเนี่ยนี่เขาทำใหม่
ถึงจุด เริ่มต้นนะฮะมีป้ายผาชนะได
อ่า
First Sunshine and Jam
เนี่ย แถวเนี่ยมันมันขึ้นทำทำขึ้นมาเอง
ขยาย
อันนี้รูปแบบ
มีห้องน้ำห้องท่านะครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะท่านดู
ใช่
ใช่มี
ห้องน้ำโอ้
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องสีห้องน้ำ
ด้วย
ข้ามสะพานมาก็ยังไม่ถึงนะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นทางขึ้นผาชนะได
แล้วเขาคัดกรองการขึ้นอยู่ตรงไหน
ด้านหน้าจะมีลานเจ้าหน้าที่
อ่า
คอย ดูแลนะในในในครั้งก่อนที่มา
น่าจะเป็นถนนเชื่อม
อันนี้เป็นเหมือนกับ เหมือน box culvert เนาะ แต่ว่าเป็นทางน้ำผ่าน
น้ำให้น้ำผ่าน ฝั่งถนนเป็นภูเขา ลูกย่อมๆนะครับสวยงาม
มองเห็นพระธาตุไหมท่าน
พระธาตุ
ธาตุถ้ำผานางคอย
โอ้ลิบๆนะครับผานั่งคอย
ดูทิวทัศน์ก็ไม่แตกต่างจากที่อื่นนะถ้าภูเขาบ้านเราเนี่ยก็
ฮะ ใช่
มีความ
ฟ้าใส
สวยงามมีเสน่ห์มีต้นไม้
สวยงาม
ก็ไม่ได้ถือว่าแห้งแล้งเนี่ย
เป็นภูเขาลูกย่อมๆที่ เออ
ยาวขนานไปกับถนน เนี่ยมี เอกลักษณ์มีหน้าผา
อ่ะ
สวยด้วย มีหิน หินเต่าหินเฉลียงอะไรเนี่ยที่เป็น โดนน้ำกัดกร่อนกัดเซาะแล้วก็เป็น ศิลปะธรรมชาติ มีต้นไม้ต้นอะไรต้นไม้เต็ง
ไม่ตึงไม่รัง
อ่าไม้เต็งไม้รังนะถือว่าเป็นไม้สัญลักษณ์ของเราของอีสาน
คือแถบนี้จะเป็นป่าเบญจพรรณนะครับเป็น ป่าเตี้ยๆนะครับไม่เหมือนทางภาคเหนือจะเป็นป่าสนใช่ไหมฮะ มีความชุ่มชื้นมากกว่าแต่ว่า จะว่าแห้งแล้งก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าจะไม่มีต้นไม้นะครับก็ยังมีความเขียวมองให้เรา
หลากหลายทางธรรมชาติอยู่
ครับ ถนน ก็ก็ถือว่าถนนดีนะครับ มีหลุมบ่อบ้างเล็กน้อย ได้รับการปรับปรุง พัฒนาให้มีความ สะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ นักท่องเที่ยว
รอแป๊บ
ที่ สนใจนะครับ ก็ลอง มาเที่ยวชมดูนะครับ
มาสัมผัสบรรยากาศ สัมผัส มนต์เสน่ห์ของ
ผาชนะใด
ผาชนะได ชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในแดนสยามนะครับ นี่เรา
ข้างบนจะมีจุดกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า รูปแบบการกางเต็นท์เขาทำยังไงบ้างนะครับ
ล็อกรถด้วย
มีการจัดการบริหารขนาดไหนแล้ว ตอนนี้เรา มีป้ายผาชะไดเสาเฉลียงคู่และถ้ำปาฏิหาริย์อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะฮะเนี่ยที่เรา เคยมาอันนี้เปิดเวลาสิบหก เปิดเวลา
เริ่มเปิดหรือยังนี่ได้เวลาหรือยัง
เดี๋ยวลองดูว่า
ก็คือจอดที่ที่ไม่ต้องจอดแล้วเนาะ
นี่ไม่จอดนะแต่ก่อนมีเต็นท์อยู่
เอาขึ้นได้หมดเลยเนาะ มีเต็นท์ด้วยคือรับฝากรถ
เขาเขียนว่าสิบสามกิโลนะครับ
เดี๋ยวดูเวลา
ด่านอ๋ออ๋อ
นี่ไงเวลารอบสอง
ขึ้น เนี่ยรอบสองเวลา
ครับ
บ่ายโมง
ตอนนี้
ไม่เวลาขึ้น
ได้อยู่
เวลาบ่ายโมง
ตอนนี้
รอบสองบ่ายโมงตอน
ตอนนี้บ่ายแล้วใช่ไหม
ห้าบ่ายโมงแล้ว
นี้เที่ยง
ครับ
ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
เราเข้าไปได้เลยไหมหรือว่าต้อง
มีนักท่องเที่ยวเยอะไหม
นะครับ
นักท่องเที่ยวหลายบอมันนี่
หลายอยู่ครับ
บ่
ครับเป็นไปประมาณสามสิบกว่าคันแหละครับ
โอ้ครับครับขอบคุณ
อ๋อเอาเดี๋ยวสีฟ้าขึ้นไปสีฟ้าลงมา
ครับ ผาชนะไดอีกสิบสามกิโลนะครับ
ชิรอดค่ะ
ดูถนนสวยมาก
ครับ แต่ถนนเขาออกแบบมาให้ให้เดินทางเดียว
อ่าให้วิ่งวิ่งวิ่งทางเดียว
เป็นเป็นสิ่งที่
อยากมาเดินอ่ะ
ครับ
ผมว่า
เป็นสิ่งที่ถูกต้องความปลอดภัยสูง
ดีนะ อ่าผมว่าดีคือไม่ให้รถสวนทางแล้วก็
อ่า
อ่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือความปลอดภัยในการขับรถ
เอาแล้วรถลงมาก็ลงทางไหนอ่ะ
ก็ลงทางนี้
ก็ตรงนี้แต่ว่ามีเวลาขึ้น
ครับ
อ๋อ
อ่าก็คือมีเวลาขึ้นลงไงเพื่อไม่ให้รถสวนทางกัน
ครับ เป็นการบริหารจัดการที่ที่
อืม
ผมว่าโอเคนะ
และเป็นเอกลักษณ์นะ
อุทยานอื่นใช่
ไม่มีไม่มีที่ไหนเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
ครับ
ผาชนะได
แล้วความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะจะจะดีผมว่านะ
โอ้โหแจ๋ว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 
ยอด
เนี่ย
นี่
จริงครับ
ทีนี้คนลงคือลงกี่โมง
คือเขามีเวลาขึ้น
อันนี้เป็นอันนี้เขาทำเพื่ออะไรเนี่ย convert เหรอ
ลง อันนี้ทางน้ำนั่น
อืม
เหมือนกับ culvert แต่ว่าเป็นทางน้ำแล้วในระดับ
อืม อ่าทางน้ำล้น
น้ำล้นน้ำล้น
ก็จะมีขึ้นเนินเป็นระยะนะครับขึ้นเนิน
โอ้โหสวยงามสวยงาม
คือคือโดยสภาพถนนโดยการขึ้นนี่ผมว่ารถเก๋งก็น่าจะขึ้นได้
unseen unseen
ขึ้นได้แล้วค่ะ
เนี่ยแต่ก่อนนี่มันขึ้น
ก่อนรถเก๋งไม่ได้มันเป็นหิน
ขึ้นอ่าขึ้นมาแบบแบบนี้เลยแต่ก่อน
อ่า
ขึ้นมาลักษณะนี้เลย
ฟอร์จูเนอร์ก็ยังจะขึ้นไม่ได้เลย
อืม
โอ้โห
สวยงามนะครับวิวทางด้านหน้านะครับเป็นภูเขา
คุณต่อไม่ต้องมองดูถนนหนู
ถ้ำผาอะไรนะ ถ้ำ
ผมไม่เห็นป้าย
อืมสวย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  ให้เกียรติตัง
พี่หนุ่มแดมมาได้นะพี่
ได้
มินิไฟมาบ่ได้
ได้ มันวิ่งถนนดียิ่งดีอ่าเรียบเลยนะ
ยิ่งดีเลย
เนี่ยไอตัวนี้คือที่ที่มาตอนนั้นที่
เนี่ยนี่ตอนลงครับ
อืมขึ้นแบบโอ้
รถ อ่า
ขั้นหลังกะ ต้องระวังขั้นหน้านะ
อืม
อ๋อมีทางน้ำผ่านเป็นระยะระยะครับสวยสวยงาม
ครับ เป็นลักษณะของน้ำล้นนะครับ
อืม
ก็ขับสบายๆนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการบังคับรถใช้ความเร็วรถ
ไปเรื่อยๆ ครับ ไม่ต้องใช้เกียร์ four wheel drive อะไรเลย ธรรมดาธรรมดาก็มาได้ครับ
แคมรี่ยังมาได้เลยรถแคมรี่ เนี่ยทางน้ำผ่านนี่นะเป็นจุดๆแก้ปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ไม่ให้น้ำท่วมและถนน
ขาด
ไม่ทรุดตัวขาด
อ่า ผมชอบไอ้วิธีคิดการให้รถเดินทางเดียว ขึ้นก็เดินทางเดียวลงก็เดินทางเดียวนะ
คุณภาพก็ดีนะท่านความหนาของยาง ค่อนข้างที่จะ หนา
เขาน่าจะทำเป็นต้นแบบไหม ในการ หินเต่าชมจันทร์นะครับ
อ่าเป็นหินประติมากรรมธรรมชาติจริงๆครับเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยของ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 แท้
เนี่ย มีอย่างดีเลย
เห็นเขา
สวัสดีครับ นี่คือ ฐานปฏิบัติการ ดงนาทามอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ
ผาแต้มนี่ไงอาจารย์นะเนี่ยผาแต้ม
เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
เราไปขึ้นตรงนู้นเนาะ อืมตรงนู้น
วันที่ห้านะฮะซึ่งตรงกับวันพ่อ แห่งชาติของประเทศไทยแต่วันนี้เราถือโอกาส ใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนวันเสาร์มา พักผ่อนดูธรรมชาติที่ผาชนะไดนะฮะ จุดที่เรามาตอนนี้คือน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับ การมองทิวทัศน์ระหว่าง สองฝั่งโขงระหว่างพี่น้องไทยลาวนะฮะ เรามองไปด้านโน้น <coughs> ที่มองเห็นเป็นหมู่บ้านเล็ก อ่าเราจะเห็นเป็น บ้านพี่เมืองน้องก็คือบ้านของ อ่าพี่น้องลาว แล้วก็อีกชุมชนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มๆอยู่ อ่าซึ่งมีความสมบูรณ์ในเรื่องของการทำไร่ทำนาก็ยังทำได้อยู่นะฮะ แต่ในฝั่งทางบ้านเราเนี่ยที่มอง ที่เรามองอยู่ตอนนี้เป็นจุดสูงสุด ที่เราชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครตอนเช้านะฮะ อันนี้จะมาดูพระอาทิตย์ อ่าถ้าใครมาพระอาทิตย์ต้องมาตรงจุดนี้นะฮะ ต้องมาตรงจุดนี้ให้ได้แล้วก็ อ่าเพื่อมาดูความสวยงาม
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
ของธรรมชาติ อันนี้คือจุดเด่นนะฮะจุดเด่นจริงๆ อันนี้คือ
ไฮไลท์เลยล่ะค่ะไฮไลท์เลย
ที่เรามองเห็นเนี่ยที่ที่เล่าให้ฟังว่าเราจะล่องเรือนี้ก็คือนี่ก็คือเก้าพันโบกต้องล่องขึ้นไปอีกนะฮะ
อันนั้นฝั่ง
เราจะมองเห็นหน้าผาตรงนี้ใหญ่มาก แต่ว่าณวันนี้เนี่ยน้ำยังเชี่ยวอยู่เขาเขายังไม่ให้ล่องนะฮะ
เราจะมาได้อีกเมื่อไหร่คะ
เพราะว่าล่องน้ำเนี่ยจนกว่าเราจะเห็นล่องน้ำเหมือนกับสามพันโบกที่สองคอนนะฮะเราถึงจะล่องได้
อ๋อ อ๋อ
ณตอนนี้น้ำยังปิ่มๆอยู่ ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือพี่น้องทางทางบ้านทางลาวเนี่ย
อันนั้นฝั่งลาวใช่ไหมคะ
ก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวก็ยังมีทุ่งนาข้าวเห็นไหม
อ๋อเห็นค่ะเห็น
ทุ่งนาข้าวเนี่ยแล้วมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเหมือนโบราณโบราณที่เราเคยอ่าเคยเห็นในสมัยก่อนนะฮะอันนี้คือความสมบูรณ์ทางฝั่งโน้น แต่ทางฝั่งเราเนี่ยก็ยังไม่มีทำไม่สามารถทำนาก็ยังเป็นทำการ อ่าทำไร่บางส่วนทำปลูกไม้ผลบางส่วนนะฮะที่มี อ่าพี่น้องที่อยู่ฝั่ง
เอ่อสิ่งที่ดูสวยงามอีกที่หนึ่งก็คือตรงหน้าผานั่นนะครับ
ตรงหน้าผานั้นนะคือหน้าผาน่าจะใหญ่มาก
ค่ะ
ถ้ามองมาจากน้ำโขงเนี่ย จะเป็นหน้าผาขนาดใหญ่ นะแต่ว่าเลยขึ้นไปอีกประมาณสักกิโลหนึ่งจะเราจะเห็นก้าวพันโบกแต่ว่าวันนี้เรา เราไม่สามารถเดินทางไปตรงนั้นได้นะเนื่อง
อืม
จากน้ำยังยังเชี่ยวอยู่น้ำโขงยังเชี่ยวอยู่
แล้ว ตรงที่เรามองเห็นตรงโน้นเป็น
อันนั้น
เป็น
อะไรคะ
คือหน้าผาของของ
หน้าผาลูกหนึ่งวัน ของ
หน้าผาของ
ของทางฝั่งพี่น้องลาว
ฝั่งลาว
อันนั้นฝั่งลาวใช่
ฝั่ง
เขา
ไหมคะ
ลาวก็คือกั้นเนี่ยก็คือน้องพี่น้องฝั่ง
เรียกผาอะไรอ่ะ
อืม
ลาวทั้งหมดแล้ว
อืม
อันนี้คือพี่พี่น้องทางฝั่งลาวที่เราเห็นอยู่เป็นหมู่บ้าน
อืม
อ่าสองหมู่บ้านก็มีหมู่บ้านขนาดใหญ่นะฮะอันนี้คือหมู่บ้านทางทาง
ครับ วันนี้แดดแจ่มฟ้าใสมากนะครับฟ้า
แดดแจ่มแต่ไม่ร้อนนะคะ
ครับลม
ลมเย็นสบายเลย
อากาศ
แดดแต่ว่าไม่ไม่ไม่ร้อน อากาศกำลังเย็นสบายพอดีเลย
ครับจุดที่เรายืนอยู่ก็สูงพอสมควรนะครับ
มองไปเห็นแม่น้ำโขง สวยงามมาก
ดูดิ
ใช่แต่ว่าพอแล้ว เป็นธรรมชาติ
สวยมากเลยค่ะสุดแดน สุดแดน
สุดเขตแดนสยามผาชนะชนาย
สุดเขตแดนสยามผาชนะไดสุดจริงๆค่ะข้างล่างนี้
อุบลราชธานี
ข้างล่างแค่เมศอกเดียวเนาะแค่ศอกเดียวที่เรายืนก็เป็นแม่น้ำโขงละ
เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ สิบห้าจุดสามแปด นาที ซึ่งเหลือเวลาอีกหก ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงฮะหนึ่งชั่วโมงเราจะได้ลงจากที่นี่
อ่า
ช่วงที่เรารอเวลาเดินทางกลับก็มานั่งกาแฟที่
ตรงศูนย์ศูนย์
บ้านพักของ ต ป่าไม้นะฮะ
รับรองการอุทยาน
อุทยานของผาชนะไดซึ่งขึ้นอยู่กับผาแต้ม
อืมอากาศเย็นสบาย
ตอนนี้เรามี อ่าบรรยากาศตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศานะอากาศเย็นสบาย
อืม
ใช่เย็นสบายมากเลย
ดีแล้วก็เริ่มเย็นเย็น
คนเสร็จยัง
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
แล้วมันนอนโอ้หมอนั่นถอดเสื้อ
ตอนนี้เราเบรก
อาบน้ำอยู่ห้องน้ำ
เบรกกาแฟแล้วก็กล้วยกล้วยแล้วก็
มันหวาน
อ่ามันมันหวานนะฮะ
กล้วยแล้วก็
มันหวาน
เราพาลูกเราไปอาบ